สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอวยพรวันเกิดป้าโมนานะคะเนาะ ผมป้าโมนาก็จะออกทรงฟูๆ นะคะ เพราะว่าผมไม่ได้สระ ผมไม่ได้สระก็เลยจะออกฟูๆ แต่ไม่เป็นไรนะคะ มีผัวแล้ว พูดขำๆ เนาะ คลายเครียดนะคะ เมื่อกี้กำลังช่วยลุงทำเค้ก มีหน้าที่อะไรบ้าง ก็แค่ยืนเฝ้าเนยกับน้ำตาล คนให้ละลายบนเตานะคะ แต่ไม่ต้องให้ร้อนมากนะคะ แล้วคราวนี้ป้าโมนาก็ถามว่าทำไมไม่ต้องให้ร้อนมาก เปิดให้แค่สักประมาณความร้อนสักน้ำตาลละลายสักเศษ 2 ส่วน 10 นะคะ หลังจากนั้นก็ปิดเตาแล้วก็ยืนเฝ้านะคะ หลังจากนั้นลุงก็วิ่งไปเลย ลุงบอกว่าเดี๋ยวฉันมานะ ฉันไปธุระแป๊บนึง เขาไปไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วเขาก็กลับมาพร้อมกับอีกกล่องใบนี้นะคะ กล่องใบนี้นะคะ ใบใหญ่เลยนะคะ ใบใหญ่เลยนะคะ ป้าโมนาก็ว่าเธอไปเอาอะไรมาอีกแล้วนะคะ พอมาถึงเขาก็บอกว่ามีรอยยิ้มด้วยนะคะ ก็คือนะคะ นี่ในกล่องนี้มันมีรอยยิ้มตรงเนี้ย นี่เขามีรอยยิ้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมีรอยยิ้มนะคะ ป้าโมนาก็เลย โอเค ถ้างั้นก็พอดีเลย ฉันก็เลยเอามาทำเป็นคลิปนะคะเนาะ เป็นคลิปเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรนะคะ หนักค่อนข้างหนักอยู่นะ เขาบอกว่าเขาสั่งมา แต่เขาอยากให้มาถึงตั้งแต่เมื่อวาน แต่ไม่มาถึงนะคะ ก็คือวันเกิดป้าโมนา ป้าโมนาก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เขาบอกงั้นป้าโมนาก็เลยบอกว่างั้นฉันขอทำคลิปเลยนะคะ พัสดุนี้นะคะ โอ้ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณอ๋อ ลุงบอกว่าให้เปิดทั้งกล่องได้เลยนะคะ ป้าโมนาขอเอียงแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน มันต้องใช้มีด นี่ ฮ่า ทุกคน ป้าโมนากลัวมันหนักนะเนี่ย เอ๊ มีกระดาษให้ด้วย นี่เป็นแบบนี้นะคะ <laughs> เป็นไม้นะคะ ทำจากไม้นะคะ ทำจากไม้ ก็จะมี Velbekomme ก็คือยินดีต้อนรับนะคะ เป็นตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาไม้จ้า เป็นตั้งประดับหน้าบ้านนะคะ ข้างหลังเขาก็จะมีตัวล็อกไว้แค่นี้นะคะ เนาะ ตัวล็อกไว้แค่นี้ เป็นตุ๊กตาหมีค่ะ Velbekomme ยินดีต้อนรับ
Velkommen.
ขอบ Welcome.
Velkommen.
อ๋อ Welcome นะคะ Welcome อ๋อโอเค Velkommen ก็คือยินดีต้อนรับ โอเค
Det er, når man kommer på besøg.
Ja อ๋อ
Velkommen.
อ๋อ ยินดีต้อนรับค่ะ Welcome นะคะ Velbekomme กับ betyder
Det er, når du er færdig med at spise.
อ๋อ
Ja, velbekomme.
Velbekomme ก็คือถ้าเรากินอาหารก็เชิญกินอาหารนะคะ แต่ถ้า welcome นี่ค่ะ welcome ตัวนี้ก็คือยินดีต้อนรับนะคะ จะตั้งหน้าบ้าน ขอบคุณค่ะ เป็นตุ๊กตานะคะป้าโมนาขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เปิดดูตุ๊กตาจ้า